Hello student วันนี้เราพบกันในวิชาภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน เราก็จะมาทบทวนในเรื่องของ Sport Day ยังมีคำบางคำข้อความบางข้อความที่เรายังจะต้องเรียนรู้กันนะคะ วันนี้เราจะมาสังเกตการบอกเลขจำนวนฝึกอ่านฝึกพูดกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมเปิดหนังสือหน้า 49 ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ วันนี้เราจะมีการสังเกตคำบางคำนะคะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าจะอนุญาตให้ทำคือสามารถทำได้เราจะมีคำว่า can นะคะคำว่า allow นี่ก็คือแปลว่าอนุญาตสามารถทำได้ can จะมีคำว่า can ต่อไปถ้าไม่อนุญาตล่ะไม่สามารถทำได้เราใช้คำว่า can't มาจากคำว่า cannot นั่นเอง ต่อไปสิ่งที่จำเป็นต้องทำเราเรียกว่า necessary นะคะ มักจะมีคำว่า have to เสมออ้าวแล้วถ้าไม่จำเป็นต้องทำก็จะมีคำว่า don't have to สี่คำที่จำนะคะ ถ้าอนุญาตให้ทำคือ can ไม่อนุญาตคือ can't หรือไม่สามารถทำได้ ถ้าเกิดจำเป็นต้องทำเราใช้ have to ไม่จำเป็นต้องทำเราใช้ don't have to นี่วันนี้จะมาดูเรื่องบอกเลขนะคะ จะอยู่ในเรื่องของ Sport Day นี่แหละนะคะ ในเรื่องของ cardinal numbers ก็คือเลขบอกจำนวน ถ้า 21 ภาษาไทยเราอ่านว่า 21 เราจะใช้พูดว่า 21 21 22 32 32 ตรงเลย ถ้า 99 99 100 100 ตรงนี้ไม่มีปัญหาเราพบบ่อย นี่เรามาเริ่มดูตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจ อย่างเช่น 101 ในบ้านเราเนี่ย อาจจะใช้คำว่า 101 หรือจะใช้ 101 หรือจะใช้ 101 ก็ได้นะคะเนี่ย a ก็ได้ one ก็ได้นะคะ 101 หรือ 101 คือ 101 ต่อมามาดู 121 บ้างล่ะ 121 หรือ 121 หมายถึง 100 แล้ว and ก็คือแปลว่าและอีก 21 คือ 21 เรามาดู 200 ง่ายเลย 200 232 200 จะมี and หรือไม่มีก็ได้ 232 หรือ 232 ก็ได้ มี and ก็ได้ไม่มีก็ได้ มาดู 999 บ้าง 999 หรือ 999 คือ 999 และสุดท้าย 1,000 อาจจะใช้คำว่า A 1000 หรือ 1,000 ก็ได้ ค่ะ นักเรียนก็ไปทบทวนนะคะ จากหนังสือหน้า 49 เกี่ยวกับเรื่องการบอกจำนวนเลขการอ่านจำนวนเลข แล้วก็การใช้ can can นะคะ เราไปดูได้ในหน้า 19 ทบทวนเพื่อจะเตรียมไปทำแบบประเมินผลปลายภาคเรียนที่ 1 กันนะคะ